สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทางช่อง YouTube กับจ่าท็อปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู เหรียญวัตถุมงคลเป็นพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณกันบ้างนะครับ เพื่อนๆถ้าได้ติดตามตั้งแต่คลิปแรกของ Channel เรานะ คลิปแรกนี่จะเป็น วัตถุมงคล ของวัดจุฬามณีนั่นก็คือเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ รวมถึงรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปประจำตัวของทาง Channel เรานี่ก็เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะเรามาดูกันจะหนักจะเต็มนะกับท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนมีความสวยงามแล้วก็มีหน้าตาความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาชมกันนะครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะโอเควางอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับ วันนี้จ่า จริงๆเช่ามาได้สักพักแล้วล่ะนะครับ ก็ได้เพิ่งมามีเวลารีวิวกันนะครับ มีมาแค่ให้ดูกันแค่สี่องค์นะครับ จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ประทับหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ ให้ดูความสวยงามกันก่อนนะหน้าตา นี่หน้าตาเหรียญออกจะประมาณนี้นะครับก่อนจะไปชมพระเดี๋ยวเราดูประวัติคร่าวๆก่อนนะครับนะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนี่ยตามประวัตินั่นก็คือเป็นพระพุทธรูป ที่ลอยมา ตามกระแสน้ำนะครับ มาจากทางเหนือจนมาถึงบริเวณที่ปากแม่น้ำแม่กลองนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีชาวบ้านแหลม ซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพชาวประมงนะครับ ออกไปลากอวนหาปลา และอวนก็ได้ติดพระพุทธรูปขึ้นมาสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่ง ชาวบ้านแหลมได้มอบให้กับญาติพี่น้องนำไปประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรี และอีกหนึ่งรูปนะครับจะเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาตรนะในขณะที่พบนั้นไม่พบบาตรนะ แล้วก็จึงได้อาราธนา พระพุทธรูปยืนมาประดิษฐานณวัดศรีจำปา ปัจจุบันก็ชื่อว่าวัดบ้านแหลมนะครับก็คือประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับพ่อวัดบ้านแหลมนะถ้าเพื่อนๆได้ไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็อย่าลืมไป กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเชื่อกันว่าถ้าได้ไปแล้วไม่ได้ไปกราบไหว้เนี่ยถือว่าไปไม่ถึงนะ โอเค แล้วนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ มีสี่องค์นะ เดี๋ยวเราเริ่มจากเบาๆไปก่อนนะ จะเป็น รายการพระผงนะครับ องค์แรกนี่ ผงสีแดงสวยงามเลยนะ เป็นเนื้อผง จูชาแดงนะครับ รายละเอียดมวลสารที่นำมา สร้างพระรุ่นนี้ก็ตามตำรับของหลวงพ่ออิฐท่านเลยนะครับ นี่ ด้านหน้ากล่องเขาเป็น แบบนี้ครับนะจะเขียนว่าปฏิมากรคุณพ่อบ้านแหลมประทับหลังท้าวเวสสุวรรณนะ ที่ระลึกคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงครามนะมาในกล่องพลาสติกแบบ สวยงามดูดีเลยนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้าง อยู่ที่ สองหมื่น เหรียญนะครับในราคาจองตอนออกวัดนะในราคา เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ เปิดออกมาเดี๋ยวเรามาดูผ้ากันเห็นไหม งาน พุทธศิลป์ นะวัตถุมงคลของทางวัดจุฬามณีนี่จะไม่มีทิฏฐิอยู่แล้วนะครับเขาทำออกมาได้ดีทุกรุ่นได้สวยทุกรุ่นนะ นี่ รุ่นนี้ก็เหมือนกัน ส่องกล้องให้ดูความ สวยงามและความคมชัดนะครับเป็นเนื้อผง แดงจูชาแดงนะครับนี่ ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อวัด บ้านแหลม นะครับ พอเราพลิกมาดูด้านหลังก็จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ งานพุทธศิลป์รุ่นนี้สวยงามนะครับใครที่ นับถือแล้วก็ บูชาหลวงพ่อวัดบ้านแหลมอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ก็ไม่ควรจะพลาดนะ องค์ที่สอง ก็จะเป็น รายการเนื้อผง เหมือนเดิมนะครับแต่องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณหนึ่งร้อยแปดนะครับ ตามใบจองก็เขียนว่าตามตำรับ ของหลวงพ่ออิฐนะครับ เป็นเนื้อผงขาวนะเพื่อนๆนะ เปิดออกมานี่ความสวยงามนะครับ ด้านหน้าเหรียญเนี่ยงานพุทธศิลป์เห็นไหมครับนะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่ ประมาณช่วง อยุธยานะครับสวยงามเลยนะครับปางยืนอุ้มบาทนะปลายเกศเห็นไหมครับนะจะเป็นลักษณะเหมือนเกศเปลวเพลิง หน้าของหลวงพ่อเนี่ยนะ เขาบอกว่ามีความสวยงามแล้วก็เหมือนเทพบุตรนะครับองค์จริงนะ เชื่อกันว่าก็จะมีเทวดานะครับที่สิงสถิตแล้วก็คอยปกปักรักษานะ ให้ดูรายละเอียดเห็นไหมครับ เนื้อผง สีขาวนะครับสวยงามเลย ด้านหลังก็เหมือนกันเลยจะเป็นหลวงพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เทียบให้ดู สององค์ สวยไหม นะครับ ก็สวยงามแตกต่างกันไปนะครับอองค์หนึ่งก็จะเป็นสีแดงแล้วก็องค์หนึ่งจะเป็น สีขาว องค์ที่สามเดี๋ยวเราเริ่มกัน องค์นี้ก่อนนะครับนี่ มาในซีนแพ็กเกจ นะที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ งานของ ทางวัดจุฬามณีจะไม่มีทิฏฐิอยู่แล้วนะครับ มองมุมนี้กันบ้าง รายการนี้จะอยู่รายการที่สิบสองนะเป็นเนื้อชนวนชุบสามกษัตริย์ นะครับ มีการขัดเงานะ เหรียญรุ่นนี้จะมีหมายเลขกำกับนะครับการจัดสร้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นะ ด้านหลังเห็นไหมครับ เขาซีล ซีลป้องกันความชื้นป้องกันอากาศนะครับเนี่ย เข้าไปสัมผัสดูตัวเหรียญนะด้านในก็จะมีซีลอีกหนึ่งชั้น นะ ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะลุ้นหมายเลขไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับถ้าได้เหรียญสวยๆเนี่ย นะก็จะทำให้เหรียญนี้มูลค่าสูงขึ้นไปอีกนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ เปิดออกมา นี่ ด้านหน้าเหรียญครับเพื่อนๆสวยเลยนะ ย้ำอีกทีเป็นเนื้อชนวนชุบสามกษัตริย์ขัดเงานะครับ จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะจะได้เลขสวยๆหรือเปล่า มาเพลงมา สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ เหรียญนี้หมายเลข หนึ่ง สี่ สองนะครับ โอ้ สวยเลย เนื้อสามกษัตริย์ นะ นี่ เพราะทางวัดเขามีการจัดทำแบบนี้จากค่อนข้างชื่นชอบนะครับสำหรับ แฟนคลับ นะคนที่นับถือบูชาท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วแล้วก็ เนี่ยถ้าได้เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมอีกพระประจำจังหวัดเพื่อนหรือคนที่นับถือศรัทธานะครับนี่ถือว่าได้สอง องค์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะ นี่ ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวไปกันแบบช้าๆนะครับให้เพื่อนๆดูความสวยงามแล้วก็งานพุทธศิลป์ของเนื้อสามกษัตริย์เห็นไหม สวยเลยนะ เอ่อก็ขออนุญาตไม่แกะออกจากซีนนะครับนี่ เอาละนี่ความคมชัดเห็นไหมครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเม็ดพระศก จุดกลมสวยงามเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ นะยอดพระเกศมาลามีลักษณะเป็นเหมือนเปลวเพลิงนะครับเห็นไหม เป็นพระพุทธรูปยืน ปางอุ้มบาทนะครับ นะ งานพุทธศิลป์ สวยงามเลย ด้านข้าง ด้านข้างเขาเขียนว่า ลาภผลภูลทวี ดีตลอดกาลนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะมีการต่อโค้ดนะอยู่บริเวณด้านขวานะครับแล้วก็จะมีโค้ด ตัวเหลง นะ ด้วย ตรงนี้อ่านว่า ถวายกองทุนคณะสงฆ์นะครับ จังหวัดสมุทรสงคราม วัดจุฬามณี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่ อ่ะแกะ ก่อน อืมสวยเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดู ผ้าด้านในเป็นสีเขียวเข้มนะครับ เปิดออกมา อึ๊บ ถ้าเหรียญที่ จ่าคิดว่าสวยนะ อีกเหรียญหนึ่งเนี่ยต้องเป็นเหรียญนี้แหละครับนะรายการนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ หน้ากากกระไหลทองหน้าหลังนะครับมีหมายเลขกำกับนะ โอเค จำนวนการจัดสร้าง ไม่เยอะนะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ สวยงามเลยนะเห็นไหม อ้าวมา เดี๋ยวเรามาลุ้นหมายเลขไปพร้อมๆกันนะครับจะได้เลขสวยๆหรือเปล่า สาม สอง หนึ่งมาฟับ เหรียญนี้หมายเลข สาม สาม หนึ่ง นะครับนะ ถูกต้องนะครับหมายเลขสาม สาม หนึ่ง นะ หนึ่งในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ สวยงามเลย นะ โอเคเป็นหน้ากากด้วยเห็นไหม จะมีสองชิ้นนะครับก็คือตัวพื้นเหรียญเนี่ยที่เป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็ ตรง องค์ของหลวงพ่อแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณที่ประทับอยู่ด้านหลังนะจะเป็นหน้ากากอีกหนึ่งชิ้นนะมีการทำกระไหลสีทอง สวยงามเลยนะครับ พอเราดูสีเห็นไหมสีของเนื้อตะกั่วนะเนื้อตะกั่วเนี่ยมีความเข้มขลังอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ เครื่องรางแล้วก็วัตถุมงคลนะพอมันตัดกับ องค์ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมที่เป็นสีทองเราต้องบอกว่า เข้ากันแล้วก็มีความลงตัวมากๆนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเราตะแคงให้ดูหน่อย ดูงานพุทธศิลป์แล้วก็ความสวยงาม นะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนี่ นี่ ชัดๆอ้าวดูกันชัดๆนะครับ สวยอ่ะสวยคม นะใช้คำนี้นะครับ จมูกโด่งๆนะ ทำกระไหลออกมาได้ดีเลยนะ เหรียญนี้ ไม่มีตำหนินะครับนี่ถ้าจะดูนะครับ ถ้านำ จินตนาการนะครับนำไปเลี่ยมกรอบทองสวยๆนะเพื่อนๆนะ นะกรอบเป็นสีทองนะครับแล้วก็พื้นเหรียญเป็นสี ออกเงินเงาตะกั่วนะครับแล้วก็องค์เป็นหน้ากากกระไหลทองตัดกันได้อย่างลงตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูหน้า พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณกันนะ เห็นไหม ดู ดูความคมชัดเห็นไหมความสวยงามเห็นไหมครับ เดี๋ยวหามุมให้สวยๆก่อน นี่ สุดยอดอะงานพุทธศิลป์ นะครับ สวยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ โหสุด สุดยอดจริงๆนะเนื้อตะกั่ว ตัดด้วยหน้ากากกระไหลทองนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูกับเนื้อสามกษัตริย์กันนะครับ ให้ดูความแตกต่างกันนะ นี่ พลิก ให้ดูด้านหลัง เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่มีความสวยงามมากๆนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมนะครับนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมฝากกด ติดตามแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับนะ ก็เดี๋ยว จะมีวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะจะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพระองค์พี่องค์น้องนะกับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับตามประวัตินั่นก็คือมี พระพุทธรูปทั้งหมดห้าองค์นะครับที่ลอยมา ตามน้ำนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับถ้าทางวัดมีการประกาศแล้วก็มีการจะ เปิดให้จองเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับนะหลวงพ่อโสธรประทับหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆทราบกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ